มาแล้วนะคะ ต้นสับปะรดพี่พลายบัวทอง มาแล้วนะคะ มาแล้ว นี่นะคะแม่ ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ ตรงหนึ่งนะคะ 3,500 คะแนนนะคะแม่เนี่ย ดูเจ้าชายของเราวันนี้ไม่เดือดร้อนนะคะ เพราะว่า ได้กินบ้างแล้วนะคะ น้องก็เลยไม่เท่าไหร่นะคะแม่ ได้กินหญ้า ได้กินนี่ของจากพ่อวัดนะคะ เดินมาแล้วคุณชายของเราเห็นต้นสับปะรด นางก็อยู่ไม่ได้นะคะ นางก็ต้องรีบ รีบเจี้ยนมาเหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะต้อนรับนะคะ ต้อนรับของกินนะคะ ขาดไม่ได้นะคะพี่พลายบัวทอง หมดพอดีเลยนะคะแม่แต่ละรอบแต่ละรอบนะคะ โทรไปไม่เคยโทรแจ้งล่วงหน้านะคะ โทรมาก็คือมาลงเลยนะคะแม่ เพราะว่าเราได้สั่งไว้ตั้งแต่เริ่มที่ว่ามาส่งให้พี่พลายบัวทองรอบนั้นก็จะสั่งไว้เรื่อยๆเลยนะคะ เขาก็ได้เวลาไหนว่างเวลาไหนเขาก็จะมาลงให้เวลานั้นนะคะ เพราะว่าต้องต่อคิวยาวนะคะ ไงแน่บึกเบิกยองเลยเนาะ ไงแน่บึกเบิกบันแน่ยองเลยเนาะ ปกติจูกลอยให้ไปคงจะเป็นหลังเขามั้ง ลายเปิดได้ในงวดนึกกันง่า เปิดได้เจียง จียังก็มาขี่ไปเจียงจู
ผู้หญิงสองตัวเลยเหรอจ๊ะ ผู้หญิงสองตัวเลยเหรอจ๊ะ ผู้หญิงสองตัวเลยเหรอ
ลงที่นี่เป็นเชือกแรกก่อนนะคะแม่ ลงเป็นที่แรกก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ช่วยสนับสนุนผลไม้พี่พลายบัวทองด้วยนะคะ เพื่อที่จะหาคะแนนค่าต้นสับปะรดนะคะ 3,500 คะแนนนะคะ ฝากด้วยนะคะทุกท่าน ฝากคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านด้วยนะคะ ช่วยเมตตาด้วยนะคะ ต้นสับปะรดของเราก็มาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่คะแนนยังไม่ได้สักคะแนนเลยนะคะ เปิดไลฟ์ขายผลไม้ตั้งแต่เช้านะคะ เงียบกริบนะคะ ไม่มีคนดูไม่มีคนซื้อเลยนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากเมตตาช้างพิการขาช่องเล็กๆนะคะ ให้น้องได้ทานผลไม้นะคะบำรุงร่างกายบำรุงสุขภาพนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เคาะใจเคาะจอเปิดการมองเห็นให้น้องด้วยนะคะ
แม่เอาไม่จะลงไลฟ์เนี่ย